สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 10 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชี หัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ การประชุมร่วมระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติกับคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะ เป็นการพิจารณาข้อเสนอให้ท่านประชามตินะคะ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และติดตามการทำงานด้านต่างๆของรัฐบาล คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล เชิญคุณปวีณาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพัชชาค่ะซึ่งเบื้องต้นรองนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าวันนี้จะไม่ได้มีการออกเป็นมติของครม.คสช.เรื่องของการทำประชามติหรือไม่แต่จะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกำหนดว่าจะมีการส่งเรื่องให้กับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสนช.พิจารณาขยายเวลาเพื่อทำประชามติหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันค่ะรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเบื้องต้นเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะขยายกรอบการทำงานของกรรมาธิการออกไปอีก30วันค่ะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานการประชุมร่วมระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลซึ่งจะมีความชัดเจนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อเปิดช่องทางขยายเวลารถแมพให้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามข้อเสนอของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ ต่อจากนั้นค่ะจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยมีประเด็นสำคัญเป็นการติดตามการรวบรวมความคิดเห็นของทุกหน่วยงานต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ส่งมายังรัฐบาลผ่านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่รวบรวมและจะจัดทำเป็นรูปเล่มเสนอต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก่อนหน้านี้นายวิษณุเคยเสนอขอขยายเวลาขออภัยค่ะจะเสนอขอขยายเวลาการทำงานของคณะกรรมาธิการเนื่องจากเห็นว่ากรอบเวลาดำเนินการ60วันเดิมอาจไม่เพียงพอซึ่งจะขอขยายเวลาเพิ่มอีก30วันรวมทั้งติดตามกรณีการแก้ไขปัญหาโรฮิงญา ส่วนวาระการประชุมอื่นๆนะคะเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงหลายกระทรวงโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงพลังงานที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการแต่งตั้งนายคุรุจิตนาคอนทัพรองปลัดกระทรวงพลังงานขึ้นเป็นปลัดกระทรวงพลังงาน นอกจากนี้ที่ประชุมจะพิจารณากฎหมายหลายฉบับอาทิร่างพระราชบัญญัติการจัดการสร้างผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์และซากผลิตภัณฑ์อื่นๆร่างพระราชบัญญัติการใช้ประมวลกฎหมายอาญาภาษีสรรพสามิต ซึ่งก่อนการประชุมร่วมระหว่างคณะรัฐมนตรีและคสช.เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถึงแม้นายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเป็นพิเศษกับสื่อมวลชนแต่ยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะคุณพัชชาคะ
ค่ะขอบคุณคุณปวีณาค่ะมาต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะลีมินจีคว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA รายการแรกในชีวิตค่ะ กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ Kings Mill Championship ที่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาในรอบสุดท้ายซึ่งเลื่อนมาจากวันอาทิตย์เนื่องจากฝนตกลีมินจีโปรสาว rookie วัย 18 ปี เซฟพาร์ 2 หลุมสุดท้ายบวกกับ 1 อีเกิล 6 เบอร์ดี้เสีย 1 โบกี้สกอร์รวม 15 อันเดอร์พาร์เอาชนะริวโซยอนมือ 6 ของโลกจากเกาหลีใต้ 2 สโตรกคว้าแชมป์รายการแรกใน LPGA พร้อมรับเงินรางวัล 195,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 5,850,000 บาท อันดับ 3 เป็นของอลิสันลีโปรเจ้าถิ่น 12 อันเดอร์พาร์และอันดับ 4 เปอรินเดลาคูจากฝรั่งเศส 11 อันเดอร์ด้าน 2 นักกอล์ฟสาวไทยพรอนงค์เพชรล้ำกับพัชรจุฑาคงกระพันธ์ทำสกอร์รวมเท่ากัน 3 อันเดอร์พาร์รับเงินไปคนละ 1,218 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 306,000 บาท
Well, I three putted the 16th and I was like, ah, let's just make two.
ค่ะ 2 นักดาบชั้นนำของโลกคว้าแชมป์ฟันดาบรายการใหญ่ที่จีนค่ะ การแข่งขันฟันดาบนานาชาติเวิลด์กรังปรีซ์ที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนในรอบชิงชนะเลิศประเภทดาบฟอยล์เอลิซา ดิฟรานเชสกาแชมป์โอลิมปิก 2 สมัยจากอิตาลีพบกับอินนาเดริกลาโซวาจากรัสเซียคู่นี้สูสีเสมอ 8-8 ก่อนที่ดิฟรานเชสกาเร่งออกอาวุธทำแต้มชนะ 15-11 คว้าเหรียญทองไปครองพร้อมทำสถิติเข้าชิงกรังปรีซ์ 3 รายการแรกของฤดูกาลคว้าแชมป์ได้ 2 รายการส่วนดาบฟอยล์ชายรอบชิงเหรียญทองระหว่างไมค์แชมลี่วัตสันแชมป์โลกปี 2013 จากสหรัฐอเมริกากับอเล็กซานเดอร์ชูเพนิชจากสาธารณรัฐเช็กปรากฏว่านักดาบอเมริกันได้ 8 คะแนนรวดขึ้นนำ 11-2 ก่อนที่แชมลี่วัตสันเอาชนะขาดลอย 15-7 คว้าแชมป์ในประเภทดาบฟอยล์ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ได้ใหม่ในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ 067-0-10330-6 หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ
เขาทำเจ็บมากับเราเท่าไร
คณิตาจิตเจริญ ชรัณเทพชัย สมศรีม่วงสอนเขียว